นะครับอ่ะเดี๋ยวเขาจังไปคุยกับเอียดเอียดกับพี่น้องนะครับในช่วงท้ายรายการนะครับเพิ่นก็บอกว่าที่เว้าตั้งแต่ภาษาอีสานเพราะพี่น้องภาคอื่นฟังบ่รู้เรื่องแสดงว่าพวกเราทำงานสำเร็จแล้ว
ครับผม อ่า ต้องเว้าไทยไปนำนะครับ
บอกไทยแก้มไปนำมาทันว่า
อืม
ครับ
เอาพี่น้องครับช่วงที่2ของรายการลูกอีสานผมจ่าพงศ์สารคามนะครับจ่าเถาะเมืองอุดรและน้องตั้มฐากูร
ครับ
อัมพะวา
ครับ
นะครับพ่อพี่พ่อน้องบัดนี้เขามาเข้าช่วงเรื่องที่สุดในโลกพี่น้องครับหลายผู้หลายคนก็อยากรู้ว่าปัดโตหนังสือพิมพ์แท่นพิมพ์เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาจังได
อืม
นะครับหนังสือพิมพ์เนี่ยผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดผู้ใดเป็นผู้สร้างเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใดนะครับผมก็อยากย้อนไปนะครับว่าในโลกนี้นะครับผู้ใดเป็นผู้ผลิตแท่นพิมพ์ขึ้นมาเป็นเครื่องแรกของโลกนะครับพี่น้องครับคำตอบก็คือนายโจฮันกูเทนเบิร์กนะครับเป็นชาวเยอรมนีเมื่อปีพ.ศ. 1997 ถ้าคิดเป็นคศก็คือคศ 1453 ถ้าเป็นพศก็คือพศ 1997 หลังจากเพิ่นผู้นี้แหละครับเป็นผู้เฮ็ดแท่นพิมพ์ขึ้นมาแล้วบัดนี้หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของโลกคือหนังสือพิมพ์อีหยัง คำตอบก็คือเป็นหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ที่มีชื่อว่า Relation หนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า Relation นี่คือหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของโลกนะครับแต่เป็นรายสัปดาห์แต่ยังบ่ทันได้เป็นรายวันถูกตีพิมพ์ขึ้นเมื่อปีคศ 1605 ถ้าเทียบเป็นปีพศก็คือ 2199 ที่ประเทศเยอรมนีจากนั้นฝรั่งเศสและเบลเยียมหรืออังกฤษก็เลียนแบบบ้างนะครับย้อนไปก่อนหน้านั้นครับพี่น้องครับเมื่อ 60 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งมีจุดเริ่มต้นในยุคโรมันนะครับนั่นก็คือพระเจ้าจูเลียสซีซ่านะครับเพิ่นที่เขียนอีหยังลงในบทความต่างๆเพิ่นที่เขียนลงในเป็นแผ่นกระดานใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ไปติดไว้ตามชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านหรือประชาชนได้อ่านในการแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเล่าของรัฐบาลหรือของการด้านการทหารบ่ว่าจะเป็นการพิจารณาคดีและการลงโทษหรือการทรมานต่างๆของชาว โรมันในกรุงโรมณเวลานั้นแล้วก็ย้อนมานะครับสรุปแล้วก็คือผู้ที่เฮ็ดแท่นพิมพ์ก็คือนายโจฮันโกเทนเบิร์กนะครับเป็นชาวเยอรมนี
อืม
แล้วก็หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของโลกชื่อว่า Relation สร้างขึ้นมาเมื่อปีคศ 1605 นี่คือหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของโลกเลยครับพี่น้องครับแล้วบัดนี้ช่วงคนขยันเมืองอีสานจ้าเถาะสีผ้าไปพ่อคุณป้าคนนี้จบป.4
ครับ
นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดอาชีพอีหยังคือมีรายได้สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เชิญพบกับจ้าเถาะเมืองอุดรดอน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 
ครับอันนี้ก็คืออยู่บ้านชูชาตินะครับหมู่ที่ 15ตำบลอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
อืม ครับ
ครับมีความรู้ป.4เพิ่นก็เฮ็ดนามาตลอดอายุเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องครับมีที่นาอยู่25ไร่
ครับ
แต่ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมากับมีแต่ได้พ่อกินซื่อๆนะครับบ่ได้พ่อสิห่างสิมี
ครับ
ก็เลยหันมาครับตัดสินใจนะครับพี่น้องครับเอาราชดำริของพ่อหลวง
ครับ
นะครับเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ครับ
ครับ
แบ่งหน้าออกครึ่งหนึ่งนะครับขุดบ่อปลาปลูกหญ้าแฝกนะครับแก้ดินเข้มดินเปรี้ยว
อืม
ครับ
ปลูกบักฮุงหมักหอยเห็ดหน้าสักเครื่องหนึ่งกินทุก
ครับ
อืม
อย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับผัวเพิ่นเป็นนักการพันโลงส่วนเพิ่นก็เฮ็ดหน้าผู้เดียวนะครับเครื่องนี้เฮ็ดหน้าเครื่องนึงเนี่ยปลูกบักฮุงปลูกทุกอย่างนะครับเพราะว่าที่เป็นกล้วยอ้อยซอยปีปลูกทุกอย่างนะครับ
ครับ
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 ผัวก็เป็นนักการพันโลงก็จบออกมาก็มาซอยกันบัดนี้สองสามีภรรยา
ครับผม
ฮะ
เดี๋ยวนี้ครับมีรายได้ต่อวันวันละ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทครับ
อืม ครับ
ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโท
อันนี้ต่อมือเลยครับ
ต่อมือครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจนะครับอยากสิไปศึกษาเบอร์งานกับเพิ่นเบอร์โทรก็มีครับพี่น้องครับเบอร์โทรก็0 8 8 3 8 083บ่
เอา 083 ครับผม
บอกมาดู30ยัง
083 333 7843 083 333 7843เสียคุณป้ายังจ้าต่อคุณป้าจำปาบ่
นี่นะครับ ครับ คุณป้าจำปานวลนะครับอยู่บ้านชูชาติหมู่ที่15 ตำบลอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ ครับผมนี่คือของดีเมืองอีสานคนขยันเมืองอีสาน
นี่นะครับ บ่ต้องไปคิดยากอีหยังว่าสันพันวานะครับพ่อหลวงขึ้นไปถาแล้วนะครับ
ครับผม
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็ได้เหลืออยู่ได้กินได้ขายพร้อม
ครับ
เฮ็ดให้เจ้าของแข็งแรงนะครับตอนนี้ยังเตะปีบดังปังๆแล้วจะบัวจังเมียนะครับ
ครับผม <laughs> ผัวเป็นพันโล่งเกษียณอายุราชการแล้วก็มาเห็ดซอยเมีย
เกษียณแล้ว
ครับ
นี่
แล้วบัดนี้น้องตั้มสิพาไปเบิ่งช่วง
ครับ
ภาษาอีสานวรรณคำน้องตั้มเสนอเข้ามาอีหยังก่อนมื้อนี้
คำว่าเพิ่นครับ
คำว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่บ่
เพิ่นเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้
หมายถึงผู้รังคน
อ๋อ
ผู้ลางคนท่านเจ้า
อ๋อ
คือเป็นสรรพนามที่
เพิ่นน่ะนะ
ครับผม
ใช้เรียกบุคคลอื่น
ครับผมนะครับถือว่าเป็นบุรุษที่ถาม
แม่นครับ
ครับ
นะครับเพิ่นเนี่ยหมายถึงท่าน
แม่น
อันนี้ก็คือของดีแล้วบัดนี้เขาไปข่าวต่อมาครับพี่น้องครับ
ครับ
ข่าวต่อมาคือข่าวอย่างไรฮือบัดนี้เพิ่นบอกว่าได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและกับพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดกระบี่ว่าได้เข้าตรวจสอบนะครับปูท้องหลางว่าท่านว่าหรือปูนาเขาปูนาเขาเนี่ยมันเป็นจังไงน้องตั้มปูนาเขาหรือปูเขียวนี่บอก
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
นะครับอ่ะไปเบิ่งภาพหน้าจอพร้อมๆกันครับพี่น้องมันเป็นจังไง
อืม โอ
นั่นดิ้
นะครับที่นายมาสยาทำสวนนะครับอายุ63ปีอยู่บ้านเลขที่
ฮะ
49/3 หมู่ที่4และตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งมีอาชีพเป็นเจ้าประมงนะครับเพิ่นจับได้นะครับโดยพบว่าเป็นปูเพศผู้มีน้ำหนักประมาณ2กิโลครึ่งนะครับแล้วก็ บริเวณตามตัวแล้วก็กล้ามมีเพียงเกาะอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็นายมาสยานะครับนายมาสยาเปิดเผยว่าตนเนี่ยไปลักลอบดักปูใส่เหยื่อป่าที่ว่างอยู่ข้างบ้านนะครับภายในคลองบางปัดเคยเห็นทุกมือนั่นแหละครับ
ครับ
และกับเวลาต่อมาก็ได้ไปลักลอบเก็บดังกล่าวปรากฏว่าปูดังกล่าวเนี่ยติดอยู่นะครับเป็นปูที่มีขนาด แปลว่าใหญ่ครับพ่อท่านใหญ่บักคักเด้นะครับที่ตนทำอาชีพประมงมากกับบ่เคยพ้อปูอีหยังสิมาใหญ่คักใหญ่แน่ปานนี้นะครับพี่น้องก็เบิ่งดูเพิ่นก็เลยเอาไปมอบให้กับศูนย์ศึกษาอนุรักษ์พันธุ์ปูทุ่งทะเลนะครับอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริจังหวัดกระบี่นะครับเพื่อทำการศึกษานะครับเนื่องจากปูชนิดนี้เป็นปูที่หายากมากแต่ทราบว่ามันโตเร็วนะครับหากศึกษาเพาะพันธุ์ส่งเสริมหรือปล่อยคืนธรรมชาติจะเป็นประโยชน์ต่อชาวประมงมากนี่ข่อยบอกไทยพร้อมกับญาติพี่น้องฟังบ่ออกแต่นี้แต่ว่าช่วงหน้าข่อยให้จ้าถอบอกภาษาอังกฤษพร้อมนี่
อืม ครับ เออ
บอกไทยอีสานแล้วก็อังกฤษมันจังอินเตอร์อ่ะ
มันจังอินเตอร์แม่นบ่ ครับ
ครับ
เอาน้องตั้มไปเลยไปต่อเลยไปเลย
<laughs> ไปเบิ่งข่าวนี้นะครับนักเรียนสวนกุหลาบสมุทรปราการครับลุกฮือประท้วงไล่ผอ.
เอาอีกแล้ว
นะครับซึ่งมื้อนี้นักเรียนของเฮาเก่งนะครับ
ครับ
ครับผม
เบิ่งลุงกำนันเป็นตัวอย่างนะครับ
เพราะอะไรเรื่องอีหยังน่ะน้องตั้ม
<laughs> ไปเบิ่งกันครับจากไทยรัฐนะครับเพิ่นบอกว่านักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศนะครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทตำบลบางปูนะฮะอำเภอเมืองสมุทรปราการกว่า 2,800 คนนะครับได้ออกมาร่วมโตประท้วงนะครับพร้อมกับถือป้ายมีข้อความโจมตีขับไล่ นางเพ็ญพิไลลักษณ์มณีภาคนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนว่าหลังจากเขามาบริหารโรงเรียนตลอดระยะเวลากว่า 2 ปี ที่ผ่านมามีความบกพร่องต่อการบริหารงานและก็มีปัญหาการทุจริตจนทำให้โรงเรียนขาดการพัฒนาทางด้านอุปกรณ์การเรียนการสอนจนปัจจุบันก็ทำให้โรงเรียนที่เคยเป็นเลิศทางวิชาการนะครับกลับตกต่ำและวินัยของนักเรียนแย่ลงรวมทั้งนักเรียนยังขาดคุณภาพนะครับโดยบรรยากาศกลุ่มนะฮะประธานนักเรียนก็ได้ขึ้นอ่านคำแถลงการและก็พร้อมกับกล่าวโจมตีถึงความบกพร่องของผอ.นี่แหละฮะนอกจากนี้ยังได้นำป้ายข้อความต่อต้านขนาดใหญ่มาติดบนอาคารเรียนและก็ยังได้นำโบสีชมพูฟ้าเป็นสีประจำของเรียนนะครับมาผูกข้อมือศีรษะเพื่อแสดงสัญลักษณ์ถึงความเป็นหนึ่งเดียวและก็รักความยุติธรรมของชาวสวนกุหลาบอีกด้วยพร้อมกับตะโกนขับไล่เป็นระยะระยะโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.บางปูได้เข้ามาดูแลความเรียบร้อยต่อจากนั้นนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ขึ้นกล่าวขอร้องให้นักเรียนทั้งเบิดนะครับกลับเข้าไปห้องเรียนตามปกติและก็ให้ตัวแทนนักเรียนเข้าไปเจรจากับทางสมาคมผู้ปกครองและก็คณะครูผู้บริหารคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการเขต 6 เพื่อหาทางออกระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับกระทั่งนักเรียนทั้งเบิดก็ยอมรับจึงเข้าไปเรียนตามเดิมโดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงนะครับ
ครับผม
ครับ
นะ
หาทางออกเมื่อไรก็ออกมันทางเขานั่นละ
เอามันตั้งเก่าหน่อยมันบ่
ครับ
ออกทางเขามานั่นละนะครับน่าสิไปหายากอันนี้นะครับพี่น้อง
นะมันยังเก่า
สาวแทบช็อกปลัดหนุ่มบุกจับกุมพัวพันค้ายาก่อนจะคุกเข่าขอแต่งงานนะครับเกิดเหตุอยู่ไสมาไปกับพ่อใหญ่เถาะน้ำกันครับ
ครับ ครับ
ได้เข้าปฏิบัตินะครับการร่วมจับกับชุดปฏิบัติการพิเศษศูนย์ป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดอำเภอสัตว์
อำเภอสัตหีบเจ้าจะอ่านต่อให้อ่านต่อกันในอำเภอสัตว์
อยู่ไสล่ะ ครับโอ้หีบอยู่ข้องหลังนะครับหีบ
อำเภอสัตหีบมาต่อกัน
สัตว์อยู่พี่สัตว์อยู่ข้องที่แหลกหีบลงมาสัตว์ตะหีบนะครับเขียนบตอกันด้วยนะครับอำเภอสัตว์แล้วก็มาหีบอยู่น้ำก้นนะครับ
วางสั่นได้ไหม เอาสัตหีบอ่านเร็ว
ครับ
สัตหีบนะครับหอยจะมาเลี้ยงข่อยอะไรไหมล่ะนะครับ
ๆเดี๋ยวพี่น้องพอดีว่าอำเภอสัตว์มันอยู่ไสบ่มีอำเภอสัตว์มีแต่สัตหีบแล้วตอน
อำเภอสัตว์ เอาสัตหีบนะครับหีบพี่นำโดยนายธนาวุฒินะครับศรีตาลแก้วปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียน ในภารกิจลักต้องลุ่นว่าท่านเพิ่นว่านะครับเข้าจู่โจมจับกุมนสสุชาดาอินทุวงศ์อายุ31ปีแฟนสาวนักวิชาการอาหารสัตว์บริษัทแห่งหนึ่งขณะขับรถเก๋งโตโยต้าอันติสโคโรล่าว่าสันเพิ่นว่าโคโรล่าอันติส
ครับ
เออ
สีขาวทะเบียน ย่อผู้หญิงต่อประตัก3997กรุงเทพมหานครผ่านบริเวณนารูปปั้นปลาฉลามชายหาดบางสะเลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ครับ
ในความผิดฐานพัวพันยาเสพติด ทำเอาว่าที่เจ้าสาวตกใจขวัญหนีดีฟอก่อนปลัดนะครับก่อนว่าที่ปลัด เจ้าบ่าวเนี่ยนะครับจะปรากฏตัวแล้วก็นำช่อดอกไม้มาคุกเข่าขอเธอแต่งงานครับพี่น้องแต่งไรก็ดีการภารกิจการปฏิบัติการรักต้องลุ้นเป็นความคิดของนายธนาวุฒิปลัดหนุ่มรอที่หวังจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกับแฟนสาวด้วยการย้อนเคล็ดย้อนเก็ตทำในสิ่งที่เธอชื่นชอบมากโดยมาตลอดนั่นก็คือผลงานการปราบปรามยาเสพติด ที่สุดบูของชุดปราบปรามยาเสพติดอำเภอสัตหีบหรือทีมงานมาสันว่ากับทีมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชาของปลัดหนุ่มจึงคิดวางแผนเข้าจู่โจมกับแฟนสาวฐานพัวพันยาเสพติดแบบเหตุการณ์สมจริงทำเอาแฟนสาวเกือบช็อกหัวใจแทบวายเลยทีเดียวกับพี่น้องครับต่อมาปลัดหนุ่มรอนะครับเพิ่นก็ได้อาศัยช่วงที่แฟนสาวกำลังตกใจสุดขีดนาลานาเหลือก็นำช่อดอกไม้เข้าไปขอคุกเข่าแต่งงานท่ามกลางความ
อืม
รุ่นระทึกของเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มุ่งเบิ่งเหตุการณ์เพราะด้วยอารมณ์ตกใจทำเอาแฟนสาวเกือบปฏิเสธนะครับเกือบด่านะครับพี่น้องครับ
ครับ อืม
<laughs> เกือบเป็นเจ้าตายแล้วบ่กูหัวใจไหวกับ บุญหัวแล้วว่าซั่นว่าแต่สุดท้ายนะครับเจ้าสาวตั้งสติแล้วก็เลยกลับมาโผกอดปลัดหนุ่มด้วยความดีใจและกระตกตะลึงนะครับตกลงปลงใจแต่งงาน
ครับ
ในที่สุดนะครับดังคำที่ ปลัดเคยพูดกับแฟนสาวไว้ว่านะครับคิดจะเป็นแฟนมือปราบรักต้องมีลุ้นว่าสันว่าเพิ่นก็ยังคงตั้งสติว่าสันเฮ็ดให้มันสมจริงสมจังส่วนกำหนดการแต่งงานจะมีขึ้นภายในเดือนมิถุนายน58ว่าสันว่าซึ่งแจ้ง
ครับผม
วันนี้ ซึ่งจะแจ้งวันและเวลาที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งโอ้นะครับเที่ยวนี้เฮ็ดสมจริงสมจังเด้โดยแฟนสาวบ่ฮู้มาก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
แฟนสาวเกือบเป็นช็อกว่าสันเพิ่นว่าหัวใจเกือบไหว
อืม ครับ
<laughs> ครับ
เลี้ยวเห็นหน้าปลัดหนุ่มถือช่อดอกไม้ออกมายังเครียดอยู่ว่าจะไป <laughs> เกียบปฏิเสธว่าสันเพิ่นว่านะครับ
เออจั่งใดจั่งไปหยอกกันจั่งซั้น
อ่ะ
มาหยอกแห้งปานนี้เกิดว่าข่อยหัวใจวายเจ้าสิได้แต่งงานบ่สันเพิ่นว่า
เออครับ
ครับผมอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปบัดนี้ครับว่าเบื้องต้นนี้ครับเพิ่นบอกว่าเปิดตัวนางฟ้าขวัญใจชาวเน็ต
เฮ็ดไป
ครับ
ซอยคนพิการเดินทางข้ามถนนอันนี้จากหนังสือพิมพ์แล้วนะครับ
อืม ครับ
อยู่ในช่วงตอนปลายเดือนก่อนนะครับชาวเน็ตต่างได้แห่เข้าไปชมคลิปสาวน้ำใจงามอ่ะไปเบิ่งภาพหน้าจอพร้อมๆกันกับผมกับพี่น้องครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้มันเป็นจังไดนะครับเพิ่นบอกว่าจนกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับในโลกอินเตอร์นะครับแล้วก็เพราะว่าคนเขาไปกดไลค์แล้วก็ไปจดแค่บักหลายเด้จ้าเถาะบักหลายเด้น้องตั้มล่าสุดนะครับรายการก็ได้ตามไปสัมภาษณ์นะครับชายหนุ่มอยู่ในคลิปชื่อว่านายชัยวัฒน์ นะครับเสี่ยงขีนะครับหรือจุ้ยนะครับพร้อมทั้งไปสอบถามความรู้สึกในเหตุการณ์มือนั้นเพิ่นก็บอกว่าคุณจุ้ยเนี่ยเปิดเผยว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงตั้งแต่เกิดและก็จะต้องเดินทางจากซอยเจริญกรุงที่58และก็ต่อมานะครับมาต่อที่รถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีหัวลำโพงแล้วก็ต่อรถเมล์มาลงที่ถนนแยกรัชโยธินตึกสร้างนะครับเพื่อมาทำทุกมือแบบนี้แหละครับพร้อมทั้ง ฝากขอบคุณไปถึงหญิงสาวที่มาซอยในมือนั่นก็บอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือตนในวันนั้นเนื่องจากวันนั้นเป็นวันนั้นวิ่งรถเร็วมากและหากพบกันอีกจะพาไปเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนมาท่านว่า
อืม ครับ
และก็จากนั้นทีมงานก็ได้พาไปพบ หญิงนำใจงามปรากฏในคลิปเธอมีชื่อว่านางสาวทิตรีวัฒนวราพงศ์หรือน้องแอนนะครับพร้อมกับกล่าวถึงความรู้สึกว่า ยินดีที่คุณจุ้ยจะพาไปเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนมาท่านว่าและบริพลก็เรียกบอกว่าเป็นการขอบคุณและก็โดยส่วนตัวแล้วเห็นคุณจุ้ยเป็นคนปกติ
ครับ
และก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้เกียรติและฝากขอบคุณที่โพสต์มาด้วยคลิปด้วยนะครับและก็หลังจากคลิปของตนเป็นที่สนใจของชาวเน็ตก็เฮ็ดให้มีความรู้สึกอิ่มใจอิ่มถือว่ามีความสุขนะครับจิตใจมีความสุขที่มีแต่คนมาอวยพรก็นี่แหละครับคนเฮ็ดดีมันก็ย่อมได้ดีนะครับอันนี้คือรางวัลตอบแทนบ่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองกับบ่มีคุณค่าสำหรับโลกโซเชียลนะครับโลกโซเชียลเนี่ยเขาขอบคุณอันนี้คือ คนหูไปทั่วโลกเลยนะครับน้องตั้มครับจ้าถอครับ
อืม อ่า
ครับอาการพี่น้องเอ้ยนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับเออ
ครับผม
หนาวๆร้อนๆนะครับในมือนี่ผมก็
ครับ
ห่อนหนาววืบวาบวืบวาบนะครับแล้วไอไข่ตั้งมือขึ้นนี่นะครับ
ครับผมต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับวันนี้ไปเบื้องข้าวนี่นะครับเพิ่นบอกว่าสาว16รู้จักกับหนุ่มผ่าน
ครับผม ครับผม
Facebook แล้วก็ชวนกันไปเที่ยว มื้ออื่นเช้ามาปุ๊บดับปริศนาตาย
ตาย
อ้าว
จ้อยนะฮะเอาไปเบิ่งกันครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.บันดุงจังหวัดอุดรครับได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตนะครับที่ศาลากลางของหมู่บ้านนะครับโดนสะอาดว่าซั่นว่าบ้านใช่อำเภอบันดุงนะครับ
ครับผม
จังหวัดอุดรหลังรับแจ้งจึงไปตรวจสอบนะครับพร้อมกับพันตำรวจเอกปิยบุตรไพบูลย์ผู้กำกับการและก็พันตำรวจโทชัยวุฒิมิตรศรีนะครับรองผู้กำกับการสารวัตรสืบสวนสอบสวนและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย ที่เกิดเหตุนะฮะพบศพหญิงสาวสภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินแต่บอใส่กางเกง แต่ใส่กางเกงกลับด้านนะครับบ่แม่นบ่ใส่กางเกงเด้ใส่กางเกงกลับด้านนะครับสวมเสื้อแขนสั้นสีฟ้าสวมรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาลเสียชีวิตมามากกว่า5ชั่วโมงนะครับตามร่างกายก็พบบาดแผลบริเวณใบหน้าด้านขวาบ่พบร่องรอยของการต่อสู้ใดๆทราบชื่อนะฮะก็ชื่อนางสาวปุ๋ยนะนามสมมุติอายุ16ปีเท่านั้นเองเป็นนักเรียนชั้นม.4 นะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบันดุง จากการสอบสวนเบื้องต้นครับทราบว่าผู้ตายเนี่ยอยู่กับยาโดยในวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่2กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผู้ตายว่าได้ไปโรงเรียนแต่ผู้ตายไปหาเพื่อนหญิงอีก2คนรวมเป็น3คนนะฮะเพื่อเดินทางไปเที่ยวที่บ้านหน้าให้เขตอำเภอเพ็ญนะฮะจากนั้นก็ได้เดินทางไปเที่ยวงานที่บ้านหน้าชุ่มแสงอำเภอ ทุ่งฝนนะครับซึ่งมีหมอลำมาแสดงนะครับจากนั้นก็ได้นัดพบเพื่อนชายให้ไปพบจนกระทั่งรุ่งเช้าก็กลายเป็นศพดังกล่าวเนี่ยแหละฮะ บัดนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ควบคุมตัวนายเอนะครับอายุ 17 ปีเป็นผู้ต้องสงสัยว่า นี่แหละเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนที่สภ.บ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับจากการสอบสวนนายเอก็ให้การว่าตนนี่เป็นเพื่อนชายของนางสาวปุยเนี่ยแหละโดยรู้จักกันทาง Facebook 2 ปีที่ผ่านมากระทั่งมาพบกัน วันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ ซึ่งหลังจากได้ทำความรู้จักกันโดยได้พากันไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มกันนะครับกับเพื่อนอีกหลายคนจนพากันเมาจากนั้นจึงพานางสาวปุ๋ยนั่งรถมอเตอร์ไซค์ของตนเพื่อสิไปส่งที่บ้านแต่นางสาวปุ๋ยขอขับรถกลับเอง
ครับผม
แต่รถเกิดเสียหลักชนเสาปูนระหว่างทางส่งผลให้เสียชีวิตดังกล่าวว่าซั่นว่า
ครับผมอันนี้ก็คือบ้านโนนสะอาด
อ๋อ
นี่แหละครับกินเหล้าขาวนะฮะ
นะครับ บ่แม่นบ้านโดนสะอาดนะครับเพิ่นเขียนให้เฮาผิดเฮาก็เลยอ่านเฮาอ่านผิดไปนะอีหลีแล้วเป็นบ้านโนนสะอาดตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
โนนสะอาดบ่ ครับผม
นะครับอันนี้ก็ทางหนังสือพิมพ์เพิ่นเขียนผิดครับอีหลีแล้วคือบ้าน
ครับ
บ้านโนนสะอาดเนาะ
โนนสะอาด ครับบ่แม่นบ้านโดนสะอาด
ครับผม
ครับ
บ้านโนนสะอาดครับ
ขี่รถไฟต่ำเสาแต่ว่ามันก็คือจังใส่กางเกงกลับหลัง
เออ
แปลกเลยอันนี้ครับการหนาสันนิษฐานนะครับพี่
ครับ
ครับ
น้องครับ
ผม
ผม
ม.4แล้วบ่นาสีใส่กางเกงผิดนะครับบ่เป็นเด็กน้อยอนุบาลนะครับเอาทั้งหน้ามาไว้ทั้งหลังนะครับ
ครับ
กินเหล้าขาวพร้อมมาซั่นว่า
กินเหล้าขาวพร้อมนะครับแล้วไปใส่กางเกงกลับข้างได้ยังไงเอาทั้งหน้าไว้ทั้งหลังนะครับอัน
ไปเบิ่งลำ ฮะ
มันก็น่าคิดครับ
นี้น่าคิดนะครับน่าคิดน่าคิดนะครับ
ครับ
อยู่กับยาจะเห็นว่าบ่มีพ่อมีแม่ก็สิรังแกได้รังแกเอาว่าแม่เด้อครับ
ครับ
ครับ
เด้อ
ผม
อ้าวสาว16เอามันอ่านเก่าพ่อใหญ่ต่ำตัวนี้นะครับ
<laughs> เอาบัดนี้ข้าว14
เออ
ข่าวสมัยกสิไปนี่ละ15 16นะครับ
อืม
อาถรรพ์มาสันว่างานตั้งจอยักษ์มาสันงานตั้งจอยักษ์นาบกนะครับพอเชียงใหม่
เออ ครับ
เจออุปสรรคซ้ำซากมาสันทั้งไฟไหม้เคนหักมาสันเอามาไปเบิ่งน้ำกันทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ประสานให้บริษัทเอกชนนำรถเครนขนาดใหญ่50
อืม
ตันนี่บนธรรมดาเลยครับ50 ตันนี่ใหญ่
โอ้ยมันก็หลายก็49คนแล้วเนาะ
นะครับผมมาช่วยนะครับยกจอภาพยนตร์ LED ขนาดใหญ่สูง12 เมตรกว้างประมาณ22 เมตรนะครับ ให้ อย่างนี้นะครับ
<laughs>
ใส่หลอ
LED
ด LED นะครับทั้งหมดนะครับป๊าดนะครับ 35,000 นะครับโอ้โทษโอ้ย 30,000 ตัวไหน 350,000 ดวงนะครับมีน้ำหนักมากกว่า30
เออ
ตัน ใส่งบประมาณนะครับที่จะมาจัดการประมูลนะครับทะเบียนเลขรถสวยนะครับของโครงการขนส่งทางบกรวม30 ล้านภาษาพนวานะครับบาทโถมาจัดสื่อทางเนี้ยคืนติดตั้งนะครับบนเสาเหล็กสูง9
อืม
เมตรภาษาพนวานะครับ2ต้นที่สร้างเตรียมไว้นะครับภายในกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุ เพราะสามารถมองเห็นได้ถึง600 เมตรว่าซั่น
อืม
ปรากฏว่ามันอาถรรพ์
ครับติดตั้งบ่ได้จักเทื่ออืม
ยกขึ้นบ่ได้นะครับ เค้นไปยกกับเค้นหักนะครับสามารถมาเฮ็ดได้มันไงเกินมันก็เหนือกำลังนะครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ เออ
แต่
เอาพอประมาณ
อาถรรพ์ข่อยบ่ย้านดอกข่อยย้านแต่ลุงถันนั่นแหละ
ครับ
เค้น3น้ำหนักของเสาเนี่ยมัน30 ตันนะครับเค้นเนี่ยมันต้อง150
อา
ตันมันต้องสมดุลกันนะครับ
ครับอืม
ครับ
50 ตันมันจะไปยก30 ตันขึ้นได้ไงมันทางบอกแท้พวกเจ้ากระไดแล้วครับ
มันบ่ balance
อาถรรพ์ว่าซั่น
มันบ่ balance กันนะครับคุณต้องไปตั้งทางเท้าเครน150
กันแม่นบ่ โอ้นะครับ
ตันนี่มันยกขึ้นได้สูงกว่านะ
ครับ
ครับผม
ครับเสี่ยวระดับ30
อืม
ตันเราเอาเครน25เครน30 ตัน
ครับ
มายกรับรองว่าหัวที่หมดทั้งประเทศนะครับมันบ่อาถรรพ์หรอกเอา 150 ตันไปยกขึ้นรถ
เออ
อันอาถรรพ์ข่อยบ่ย้านข่อยย้านแต่ลุงถันน่ะเพอ
เออ
ครับ
ลุงถันมันใหญ่กว่าอาถรรพ์
ลองเอาไปยกเอา150 ตันไปยกขันว่าแม่นคนพ่อใหญ่ถอนะครับพ่อใหญ่ถอที่ให้ปาดคอเลยครับมันบ่
เออ
อ่ะ
ขึ้นน่ะ
ครับ
บัดนี้ครับมาเบิ่งตรงนี้กันบ้างครับแจ้งตัดสายเคเบิลอาละวาดเมืองโองเมืองโองก็น่าจะเป็นราชบุรีว่าข่อยว่า
อืม ครับ
ครับ
อ่ะมันเป็นยังไงครับไปเบิ่งภาพหน้าจอพร้อมๆกันจากหนังสือพิมพ์เรดิโอนิวครับ พันตำรวจโทประเสริฐพุทธินะครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านโปร่งจังหวัดราชบุรีครับได้รับแจ้งจากนายกวีจะเกรงอายุ54ปีนะครับเป็นผู้จัดการศูนย์บริการตอนนอกบริษัท TOT นะครับจังหวัดสระบุรีว่ามีคนร้ายตัดสายเคเบิลอ่ะอันนี้ก็เป็นตะสั่งนะครับไปตัดอยู่แถวไหนนะครับริมถนนทรงพลหมู่ที่15ตำบลปากแรดนะครับอยู่แถวอำเภอบ้านโปร่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นสายเคเบิลขนาด300คู่สายนะครับถือคนร้ายตัดมากองกับดินแล้วก็มีความยาวประมาณ90
ครับ
เมตรอ่ะอันนี้ก็ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้ดูแลบ้านเมืองให้ไปจับกลุ่มผู้ที่เหตุผิดมาลงโทษให้ได้นะ
ครับ
ครับ
ครับอ่ะมื้อนี้หมดเวลาหมด
ครับผม
ครับว่าอยากจากแต่เวลาหักมาไหลว่าอยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหักจนมาผมจ่าพงศ์สารคามจ่าเถาะเมืองอุดรตั้มฐากูร อัมพะวานะครับเอาลาพระจากไปพ่อกันไหมมืออื่นสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ที่ไกลไอ้เคยเสือ เคยเสือกับผ้าถุงบางน้องตะโตสันระบอกกันเสียกันออกมาที่หน้ายังเคยนั้นซื้อตาลให้น้องกินไหลบุญซื้อบักม่วงให้น้องกินไหลบุญซื้ออยากไว้ให้ไปตั้งแองว่าแองก็แขนน้อง ก็แขนน้อง ละนา